ชื่อสำราญสถาพรคือมีความสุขแบบยั่งยืนอ่ะพูดง่ายๆ
อ๋ออันนี้คือเจ้าแรก
เสร็จแล้วตอนนี้ผมมาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นว่าชื่อธนัททอทงนอหนูมากาดชอช้างแปลว่าผู้ให้
อ่าอ่า
ชื่อใหม่คือแปลว่าผู้ให้ แล้วสอดคล้องกับสำราญสถาพรหมายถึงว่า ให้ความสุขและเอ่อนั่นแบบยั่งยืนอ่ะ
อ่าอันนี้คือป้ายอ่าเราถ่ายถ่ายหน่อยมีเบอร์โทรด้วย
ครับ ป้ายที่เรา อ่า มีมี
มีเบอร์โทรอ่าอ่าโอเค นี่คือทีนี้อธิบายหน่อยสวนทุเรียนนี่เพื่อนปลูกระยะอะไรยังไง
ระยะเก้าคูณเก้า
เก้าคูณเก้าตอนนี้พื้นที่นี้ประมาณกี่ไร่เมื่อกี้ที่บอก
สี่ไร่สี่ไร่
สี่ไร่เป็นยกโคก
ยกโคกเพราะว่าเมื่อปกติหน้าน้ำเมื่อปีที่แล้วน่ะน้ำขึ้นมาระดับนี้บนถนนน่ะแต่ในร่องสวนก็คือจมหมดแหละ
อ่ะ อ่ะ เลอ เนี่ยนะ
อ่าหลังจากที่น้ำลดร่วงใบร่วงทั้งสวน
เออ
เขาเขาว่าตายแล้วนะในในแล้ว
แต่ว่าไม่เห็นตายเลยนี่
ไม่ใช่เลยผมใช้วิธีการใช้ชีวพันธุ์ที่ผมคิดสูตรขึ้นมาแล้วก็มาฟื้น
เออ อ่า
อ่าเช้านี้ที่สวนหน้าสวนทุเรียน ของผมนะครับสวนสำราญสถาพร ครับเช้านี้ น้ำยัง อ่า ท่วมขังเต็มที่นะครับ ลดจากโคลนเล็กน้อยลดจากโคกเล็กน้อยครับแต่สภาพต้นทุเรียนก็ ยังสดชื่นอยู่ครับ ยังสดชื่นเพราะว่า ทำสวนด้วย หัวใจรัก ทุเรียนเลยก็ยังรักเราอยู่นะครับ ยังไม่คิดจะจากไป อ่าครับนี่แม้แต่น้ำแม้น้ำจะ ลึก เป็นเม็ดนะครับ ทุเรียนก็ยังสดชื่น ดอกที่บานก็ยังติด ให้ดูอยู่ครับไม่ทราบว่า อ่า จะเหลือสัก กี่ลูกนะครับค่อยว่ากันใหม่นะครับ นี่ครับสภาพน้ำ เอ่อถังขยะคือย่อยเศษอาหาร
อืม
เศษอาหารเศษผลไม้
อืม
มันเป็นมันเป็นแมลงในธรรมชาติแต่ว่า คนเขามองข้าม แต่ตอนนี้คือกระแส
อืม
เลี้ยงแมลงวันลายเอ่อในในระดับที่ว่าท้องถิ่นเนี่ย ก็เยอะที่เกาะสมุยก็เลี้ยงแล้วที่ศรีราชาก็เลี้ยงแล้วที่เขาเทศบาลก็เลี้ยงเพื่อเอามากำจัดกำจัดขยะของเทศบาลน่ะนะเสร็จแล้วถ้าจะมองถึงต่างประเทศก็เขาเลี้ยงเพื่อเอาไปเอาหนอนแมลงวันลายไปเลี้ยงไก่เลี้ยงกบเลี้ยงปลา
อืม อืม ขยะ อืม อ่า อ่า เออ
แล้วก็ มี บางบริษัทที่ใหญ่ๆต่างประเทศเขาเลี้ยงเพื่อผลิต เป็นโปรตีนอาหารของคน
อืม
ของมนุษย์อ่ะ
อืม
แต่เลี้ยงในลักษณะที่ เอาถั่วอ่าใช่สะอาดเอาถั่วเหลืองมาบดมาหมักแล้วบดแล้วก็ให้ให้ทานแล้วก็กล้วยบ้างกล้วยบดอะไรเอามาให้กินตัวหนอนก็มาอ่าคล้ายๆว่านึ่งแล้วก็อบแห้งมาเป็นโปรตีนสำหรับคนเพราะว่าไอ้หนอนตัวเนี้ย
สะอาดไหม อ่า อืม อืม
มันมี
อ่า
โปรตีนสูงมั้ย
โปรตีนสูงส่วนหนึ่งมันมี
อ่า
ไอ้คล้ายๆว่าสารอาหารที่คล้ายๆในน้ำนมแม่คือที่ทำให้ภูมิสร้างภูมิต้านทานนี่นะมันมีอยู่ในในตัวหนอนอันนี้
อ๋อ เออ อืม
เพราะนั้นคือประโยชน์มันมันมีเยอะ
มันเยอะนะ
เขาเขากำลังผลิตเป็นอาหารของนักอวกาศในอนาคต
อ่า อืม
อ่าเนี่ยต่างประเทศนะแต่ประเทศเราอ่ะ
อ้าวเพื่อน
ยัง
ต้องไปคัดทดลองเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปอ่ะเพื่อนลองบอกเบอร์อีกทีนี้บางทีเราถ่ายแล้วอยากให้เห็นว่าเผื่อใครอยากจะโทรมาปรึกษาอยากจะมาเยี่ยมเยียนเพื่อนเปิดให้ชมได้ไหมเนี่ย
มองไม่ออกอ่า อ่าโอเค อ่า อ่า ได้ได้ได้
อ่ะบอกเบอร์หน่อย
ศูนย์เก้าแปด หกเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งแปดหก
อ้าวนะครับสำราญหรือวัฒนัทนะคนเดียวกัน
อ่า อ่าใช่ใช่
อ่าโอเคนะครับขอบพระคุณครับไป
ครับครับครับสวัสดี
ไปฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ